สวัสดีทุกท่านทุกคน พี่น้องป้องปาย แซ่บทะลุฟ้าแท้ๆ ละมื้อนี้ เอิ้นเทวดามากินนำ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
พืชคือเดือด อ่ะ ใส่แล้วเด้อ
ใส่หยังล่ะ เดี๋ยวเด้อแม่ เดี๋ยว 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 ใจเย็น
ไม่ปลาแห้งนะแม่เนี่ย
แล้วท่านเห็นอยู่ อ่ะ เดิน เดิน แม่สมเฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ แกงเห็ดใส่
ใส่หยัง
ผักหวาน แล้วก็ใส่ อันนี้ก็พริก ตะไคร้ หอมแดงค่ะพี่น้อง
เออ คักขึ้นเนี่ย เจ้า เดี๋ยวปุ๊บๆ เลย
ใส่ผักหวาน
แกงเห็ด ใส่ผักหวาน ใส่ปลาแห้งพร้อม
ปลาย่าง ปลาย่าง
เออ ปลาย่าง เอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิได้แล้ว ปลาย่างเพื่อนบ้านเอามาให้ 2 ปีแล้ว
ไฟขึ้นยังไงวะ
ไฟขึ้นไหม จะได้สุก หิวแล้ว
นั่นละ เอาละ
จักหน่อยก็สิได้ซิม
เนี่ย ปุ๊บๆ เลย
ซิมน้ำก่อนแซ่บบ่
ใส่เบิ่ง
ปลาแดก
เออ เดี๋ยวปุ๊บๆ แล้วพี่น้องเอ้ย พูดนะ
สิ่งที่ขาดบ่ได้ พี่น้อง
นี่ว่าปลาหมึก เอ้ย ปลาหมึกไปนะ <laughs> ปลาแดกนี่ว่า
ให้ปลาแดกหน่อยเนาะ
เห็นไหม ฟังเสียงเดือดพี่น้อง
ฟังเสียงเดือดนะ ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง ลงไป ใส่เกลือจังสิแซ่บ อันนี้ปีชูเด้อ ไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ยายสมใส่น้อยๆ พี่น้อง เออ เนี่ยๆๆ บ่ใส่หลาย ไผบ่กินก็บ่ต้องใส่
แม่นบ่
แต่อันนี้เด้อค่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่แม่น อันนี้ของแซ่บ สองทัพพีเลยไปค่ะ
สองช้อนใหญ่ๆ เลย
สองช้อนใหญ่ๆ เลยค่ะ
เอาโคเล่จักหน่อยก่อน
พี่น้อง เห็ดหัวหนู เห็ดหูหนูก็เห็ดฟาง
เห็ดหูหนู มันหัวหนู
ปลาป่นปลาย่างตั้งแต่ปีที่แล้ว
โอ้ บ่ต้องอันนี้หรอก
โอ้ย กำใหญ่ๆ เลย กินเอา เอ้ย คือหอมแท้
ปลาย่างไปหามา
ปลาย่างไปหามาให้ ชิมรสชาติก่อน นัวแล้ว แซ่บแล้ว ใส่โดดบ่จักหน่อย
ขอบคุณครับ เอาใส่อีกหน่อยบ่ เอา
ใส่โดดบ่
ใส่ลูกโดดจักหน่อย
ย่างบ่เผ็ด
ตั้งแต่หลายลูกโดดก็ได้พู้นนะ เดือดบุบๆ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย
ใส่ลูกโดดพี่น้อง
เออ
ผักหวานกับผักอีตู่ค่ะ พร้อมกันเลย
เบิบ โอ้ ขวมกับให้เบิ่งเห็นแน่เนาะ เฮ็ดให้มันคนเห็นทางนี้แน่
ลืม อ่ะ เอ้ย ผักหวานพี่น้อง
มันบ่ทันแล้วล่ะ ต้องเมื่อเจ้า
ผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่ ใบนางรักเฮา
เออ นั่นล่ะ
ขอโทษขออภัยเด้อเมื่อกี้พี่น้อง ล้างเอาน้ำ ทำน้ำเด้อ
เอาบานปิดไฟ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวมันปิด
เออ พอแล้ว
ป๊าด พี่น้อง
มันเดือดแฮงแล้ว
เอาให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
เออ ก็ปิดไฟลงไว้
เฮ้ย แซ่บแฮงแล้วเนี่ย
มันหอมแล้ว หอมห่วยๆ แล้ว
เออ คือหอมแท้ หอมทั้งอีหยังหูบ่ หอมปลาย่าง
หอมปลาย่างพร้อม
อุ้ย พี่น้อง เอาลง เอามาแบบใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เอาใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ชิมอีกสาม รอบที่สามพี่น้อง ใส่ผักหวานลงไปแล้ว
พี่น้อง ป้องปาย ทุกผู้ทุกคนครับ
แซ่บแฮง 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 แซ่บ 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 แซ่บ
คักขนาดพุ้นนะ เฮ้ย คักคักพี่น้อง
ไปจับของเจ้าของ
มันจะเห็นแต่กล้อง
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
อันละพี่น้อง
นี่
ไกลๆ เลยพี่น้องพุ้นนะ เอ้ย อัวรัวเลย
อัวรัวเลยพี่น้องเอ้ย อยากนำบ่คะ สะพายกระติบข้าวเหนียวมาเด้อพี่น้อง อยากนำกับสะพายกระติบข้าวเหนียวมาเด้อ นี่ อัวรัว อัวรัว อัวรัว
เอาละครับ
แกงผักหวานใส่
พุ้นนะ เออ คักคักคัก คักขนาด คักขนาด เอาละพี่น้อง ป้องปาย สมควรอำลาพาจาก อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ
ดีพี่น้อง
คำใดบ่สุภาพ
เบิ่งติล่ะ
วาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัย
หอม หอมปลาย่าง
ครับ พุ้นนะ เบิ่งอีกกันนะ ขนาด
โอ้ โอ้